นังวะนังกะลังลาคันตุขอถึง ซึ่งพระพุทธ พุทธเถ ปูเทมังวะลังเอเตนะสัจวัชเชนะโสติเตโหตุนะโมตัสสะภะคะวะโตจานบนเพียงกันตมโนสลัง ทั้งหมู่พญามารมีโยทหารอนันต์เนเขาก็ขึ้นชีสังเกี่ยวคีรีเมฆขลาตีนหลังยังอยู่ฝ่าตีนนาอยากแห่แทงเกี่ยวองค์ประเสริฐสัพพัญญูมั่นปัญญาเห็นพญามารเลยสถานพบโลคันขึ้นนี้ยังแต่พระนั่งธรณีสีสะอาดปปักพระบาทไทยสัพพัญญูเห็นว่าสัพพไพ่สัพพเคาะเสนียดจันไลวิวันสเยสัพพะทานังสัพพะลาพังหายทุกข์หายโศกหายโรคหายภัยหายมีโชคมีชัยคุ้มโทษโพยภัยชัยยะมงคลอิติปิโสภควาพุทธังรักษาธัมมังรักษาสังฆังรักษา
จะชดเชยส่วนทั้งหมดให้ครับ เพราะงั้นก็จะไม่มีค่าใช้จ่ายอะไรแน่นอนครับ ตัวโปรพาโนลอลเองก็เดิมเป็นยาลดความดันนะครับ ยาลดการเต้นของหัวใจ